สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักต้นไม้ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมนะคะเอ่อ ไข่บอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ เพื่อนๆค่ะที่เราเพาะเม็ดไว้เนาะเพื่อนๆเนาะดูนี่ ตอนนี้ก็งอกกันมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนั้นที่เอ่อเมื่อปีที่แล้วตอนราคาแพงๆนะคะเพื่อนๆเนาะโหประคบประหงมแล้วก็แบบ ทำอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆไม่ค่อยอยากจะงอก ไม่ค่อยอยากจะสวยเลยนะคะ นี่พอมาตอนนี้นะคะเพื่อนๆนี่ เอา เราเอามาวางๆไว้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ก็งอกกันเต็มเลยนะคะ นี่เห็นไหมพอราคาถูกลงก็ งอกสวยงามกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่ดูอย่างหน่อนี้ก็มีสองต้นเลยนะ ไข่ใบนี้งอกมาสองต้นเลยนะคะ เห็นไหม นี่นะคะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะ เอ่อรอให้เขาโตกว่านี้นิดนึงนะคะ แล้วก็จะย้ายลงตะกร้าเนาะก็ปลูกให้เป็นแถวเลยนะคะ เนาะทำให้เป็นสวยงามเลยนะคะ หรือพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ นี่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะอันนี้เพาะจากไข่เนาะวัสดุที่เราใช้เพาะนะคะเพื่อนๆ เอ่อจะเป็นจะเป็นเอ่อนี่นะเดี๋ยวเอาตัวนี้ยกง่ายๆนี่ ดิน ใบก้ามปูหมักนะคะเพื่อนๆขานี่เห็นไหม แล้วก็นำไข่เขาวางวางลงไปนะ เทคนิคนะคะเพื่อนๆขา เวลาเรารื้อไข่เขานะคะเพื่อนๆเราก็นำไปแช่น้ำประมาณสัก เจ็ดแปด วันเนาะ แช่น้ำให้เขาแบบ งอก ขาวๆขึ้นมาค่ะเพื่อนๆเนี่ยพองอกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเราก็มานำนำมาวางไว้นะแล้วก็ใช้ใบก้ามปูหมักอะค่ะเพื่อนๆเนี่ยกบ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 เขาไว้นะแล้วก็อบนะคะเพื่อนๆเนาะเขาก็จะงอกขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมคะนี่ อันนี้ก็แบ่งจำหน่ายไปบ้างแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเนาะที่เอามาโชว์นะคะ ที่มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมเนาะแม้ถ้าเป็นปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย ไม่อยากจะพูดถึงเลยอะ กระบะนี้น่าจะ อืม หลายบาทอยู่ หลายบาทเลยทีเดียวแล้วเนาะ ถ้าเป็นเมื่อปีที่แล้วก็คงกระบะนี้ก็ งอกขึ้นมาก็ คงจะได้เห็นเงินแสนกันบ้างเลยนะ <laughs> ถ้าเป็นเมื่อปีที่แล้วนะตอนที่ราคาแรงๆเนาะ นี่นะคะนี่วันนี้ก็มาโชว์ความสวยนะคะให้ดูเนาะแล้วก็มาบอกนะคะนี่อันนี้ก็เพิ่งเริ่มงอกนะคะนี่เห็นไหม นี่ก็เริ่มงอกแล้วค่ะนี่ เราก็วางไว้แบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในตู้อบก็มีเยอะเลยนะคะเพื่อนๆมาไม่เอามาให้ชมนะคะหูช้างด่างเหลืองนะคะช้างขาวเราก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะขยายพื้นที่นะคะ แล้วก็ทำเนาะไว้ตั้งแม่นะคะ สวยๆเนาะเอาไว้จำหน่ายเนาะจัดทรงให้สวยงามนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็มาแบ่งนะหรือท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ เนาะ ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะอุ๊ยเพื่อนๆค่ะนี่จะให้ดู เพื่อนๆต้องระวังนะคะนี่ศัตรูพืชนะคะอันนี้เพิ่งแยกหน่อเข้ามาเมื่อวานนี้นะอันนี้เป็นบอนกระดาษนะนี่ ตกใจมากเลยค่ะคืนเดียวนี่ปล่อยเขากินไปก่อนนะเดี๋ยวจะตัดทิ้งไหนๆเขาก็กินไปแล้วเนาะ เห็นไหมคะนี่ นี่ เอ้ยกินจน จะไม่เหลืออะไรแล้วค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะถ้าท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ